ถ้าถูกดองแชทห้ามทำแบบนี้ ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาลัยเยลครับมหาลัยที่ติดอันดับ1ใน 5 ของอเมริกาครับข้อแรกครับคือห้ามส่งข้อความไปถามเขาว่ายังรักกันอยู่ไหมตอนนี้เราเป็นอะไรกันไม่รักกันแล้วสิท่าตอนนี้คุณคุยกับคนอื่นใช่ไหมหรือไม่คุยกับฉันอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับเพราะตอนนี้เขาอะดองแชทคุณอะแสดงว่าเขาอะเห็นว่าคุณอะไม่มีค่าอยู่แล้วไม่มีราคาอยู่แล้วนะครับอย่าลดราคาตัวเองนะครับโดยการไปถามคำถามแบบนี้ไม่มีแม่ค้าที่ไหนนะครับที่สินค้าขายดีจะไปนั่งถามลูกค้าว่าเมื่อไหร่เธอจะซื้อสินค้าฉันเธอไปซื้อเจ้าอื่นแล้วใช่ไหมแบบนี้แสดงว่าสินค้าคุณมันขายไม่ออกครับสินค้าขายไม่ออกก็คือไม่มีราคาและไม่มีใครอยากได้ครับดังนั้นวันนี้ราคาคุณต่ำอยู่แล้วเขาดองแชทคุณอยู่แล้วเขาไม่เห็นคุณมีค่าอยู่แล้วอย่าทำตัวเองให้มันต่ำตมมากกว่าเดิมครับห้ามส่งข้อความแบบนี้เด็ดขาดครับข้อที่2ครับห้ามโพสต์ประชดโพสต์ดราม่าโพสต์เรียกร้องความสนใจโพสต์โสดคุณลองคิดดูครับว่ามีแม่ค้าที่ไหนจะโพสต์บอกลูกค้าว่าตอนนี้สินค้าฉันเหลือนะมาซื้อได้มาเลยมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับการทำแบบนี้มันทำให้คนซื้อรู้เลยว่าเฮ้ยของคุณมันขายไม่ออกถึงจะมาโพสต์แบบว่าเอ้ย เนี่ยตอนนี้สินค้าฉันเหลือนะมาซื้อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับสินค้าขายดีมีแต่บอกว่ารีบจองรีบเอารีบโอนเพราะเดี๋ยวของหมดแล้วต้องรอล็อตหน้านู่นนี่นั่นดังนั้นการที่คุณโพสต์ดราม่ามันเป็นการประจานตัวเองครับว่าไม่มีใครเอาครับยิ่งทำให้คุณค่าต่ำลงไปอีกนะครับข้อที่3ครับแทนที่จะทำ2ข้อนั้นนะให้คุณทำแบบนี้ให้คุณไลน์ถามเขานะครับหรือส่งข้อความถามเขานะว่า นี่เธอมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าฉันเป็นห่วงเธอนะเห็นเธอเงียบหายไปมีอะไรเกิดขึ้นบอกฉันได้นะเดี๋ยวฉันจะได้ไปช่วยเธอหรือมีอะไรให้ฉันช่วยเหลือไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นการส่งข้อความแบบนี้มันเป็นการที่ให้เขารู้ว่าเฮ้ยเขาผิดนะที่เขาไม่ได้ส่งข้อความหาเราแต่เราไม่ได้จับผิดอะไรเลยมีแต่เราอะถามด้วยความเป็นห่วงถามด้วยความหวังดีแบบนี้เขามีแนวโน้มนะครับที่จะตอบคุณกลับแล้วก็กลับมาคุยกับคุณได้ดีขึ้นครับแต่ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ดองแชทกันแล้วแสดงว่าความสัมพันธ์เสื่อมเริ่มขาดครับอันนี้ต้องแก้ไขด่วนเลยนะครับครูแนะนำทบทวนในคอร์ส Dark Game ครับสะกดจิตให้เขาคลั่งรักจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดคุณตลอดชีวิตครับถ้าเขาสำคัญและเขาเป็นคนที่ใช่และมีค่าพอครับคนที่ใช่ไม่ได้หากันง่ายๆครับและคุณก็ไม่อยากมีแฟนหลายคนตลอดชีวิตหรอกคุณอยากมีแฟนคนเดียวแต่เป็นคนที่ใช่แล้วคนเนี้ยคนที่ใช่ของคุณหรือเปล่าถ้าเป็นคนที่ใช่คุณก็ต้องพร้อมลงทุนครับ ไม่มีของมีค่าที่ไหนได้มาฟรีๆครับสนใจไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์นะครับสำหรับใครนะครับอยากได้คำพูดช็อกสมองที่ทำให้เขารู้สึกดีคุณทันทีไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์นะครับแล้วพิมพ์คำว่าช็อกสมองและสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสวัสดีครับ